ไหมผมบอกไม่มีแล้วมันก็เดินแต่ผู้ชายเทียบเสร็จเออเนี่ยเนี่ย แต่ไม่ได้เด็กเหลือเด็กผู้หญิงประมาณสามฝูงปีน่ะเนี่ยมันมองของเลยนะ ดูเลย หยิบแล้ว
เขาทำกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ โอ้ อันตรายมากเลยวะ เดี๋ยวผมให้
พี่ครับช่วยเล่าเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับวันเกิดเหตุการณ์ครับก็เป็นเป็นวันเสาร์ครับช่วงประมาณทุ่มกว่าๆทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยครับก็คือหลังจากที่ไปซื้อของที่บิ๊กซีเสร็จนะครับก็กลับมาซื้อของที่ร้านยี่สิบบาทครับตรงซอยหนึ่งนะครับก็คือผมเข้าไปในร้านประมาณสองนาทีกว่าๆครับก็มีรถ ผู้ชายคนหนึ่งมากับผู้หญิงนะครับขับรถเข้ามา แล้วก็สังเกตจากกล้องครับเขาชำเลืองมองไปที่แฮนด์รถนะครับแล้วเขาก็ให้เด็กผู้หญิงเนี่ยลงมาถามสินค้าในร้านครับว่ามีสินค้าอะไรหรือเปล่าครับระหว่างที่เด็กเขาลงมาหาสินค้าครับเขาก็ชำเลืองมองไปทางขวาอีกแล้วก็ไปหยิบของที่อยู่หน้าที่อยู่หน้ารถครับมาใส่ไว้ที่ รถของตัวเองครับแล้วหลังจากนั้นครับผู้หญิงเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาก็เดินออกมาจากร้านครับแล้วก็ขับรถออกไปในระหว่างที่ผมกำลังเลือกซื้อของอยู่ครับ
อืมขณะนั้นพี่ของมีอะไรบ้างอะพี่
ครับของอันนั้นก็เป็นเป็นข้าวข้าวไข่เจียวครับแล้วก็ผลไม้ครับครับ
คือเรามีความรู้สึกยังไงอะพี่กับเหตุการณ์
มันมันก็มันก็เฟลครับมันเป็นสิ่งของที่เราซื้อมาด้วยน้ำแรงเราครับบางก็คือเหมือนเราเคยเห็นเราเคยเห็นตามสถานที่ต่างๆที่เขาโดนแล้วเขาออกข่าวเนี่ยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาเจอกับตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อยากจะฝากอะไรกับสังคมไหมพี่ว่าถ้าเกิดให้ดูเหตุการณ์แบบนี้เป็นตัวอย่าง
ครับก็อยากให้ สังคมระมัดระวังครับในการไปซื้อของคนเดียวเนี่ยเวลาเราแขวนของไว้หน้ารถอย่างเงี้ยครับบางทีเราแขวนไว้เราก็ไม่รู้ว่าใครเขาจะเข้ามาบ้างครับขับรถเข้ามาเทียบอะไรอย่างเงี้ยครับพอ บางทีเราเราเราแบบว่าไงอะ กลับมาเราไม่เจอสิ่งของของเราเนี่ยครับมันก็ รู้สึกเฟลอย่างเงี้ยครับ